โอ้ ต้มน้ำลวก
ลูกหมู
ต้มน้ำลวก หนู หนูนา
ลูกพุก
โอ้หนูพุกหนูพุก
หอม ใส่ใส่หมก โอ้ใส่ขัว
ขัวหนูแม่นบ่
เออว่าที่ขัวแซ่บๆกิน
เออขัวหนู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 พุก
มาเนี่ยใส่กระเทียม
อ่า บรรยากาศทุ่งนาเนาะ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา
ใส่กระเทียมหอมลงไป
เออ
กระแซ่บทั้งตัว
โอ้ สุดยอดแหล้ว
ใส่กระเทียมตะไคร้บาดเลย
กำลังซอยกำลังซอยอยู่นี่
ใส่ตะไคร้อยู่อ้ายเดี๋ยวใจเย็นๆได้กินแท้
หนูบ้าน หนูบ้านหนูเมี่ยง
น้องสิเฮ็ดขัวหนูสู่กิน
โอ้หนูหน้าเอาดูพุกดูพุกดูพุก
หนูหน้าคือใช่นั่นนะ
ดูพุกดูพุก
หนูเมี่ยงก็กินเนี่ย
อืม
คืออะไร
เออ
กินได้หมด
เออ
ไปโอ้ยกินได้หมด
เออ
เออไปก็เสียอะไร ได้ไหมได้
โอ้ นี่บ่
ครับผม
โอ้ป๊าดตัวส่ำแมวตัวนี้ส่ำแมวน้อยตัวนี้
โอ้ยไก่ไหมเอ๊ะ
เอ๊ะเนี่ยถอดหมวกนะ
หนูพุกแม่นบ่
ครับผม
อะไรนี่ไงหนูเขาตัวนี้บู๊ย
อ๋อป๊าด ตัวงามคักเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่หนูเขา
โอ้กำลังลกหนู
นูพุกนูพุก
ยังชิมเลย
ลกหนูตามบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาเนาะ
จ้ะจ้ะแม่นนี่นี่แหละ
เออ
บรรยากาศบ้านนา บ้านนาบ้านทุก
บ้านนาบ้านนา
เกิดมาบ้านนาบ้านถึงบ้านไร
กินหนูกินหยังนั่นล่ะบ้านเราเนาะ นี่กำลังลวก
มือจะหนาวมือจะร้อนได้จ้ะเขาว่าที่หนาวมันหายร้อน
ผู้ลก โอ้ตัวแม่นบ่นี่
ก็ก็
เป็นตัวแม่ครับ
โอ้
เอา
อันตัวผู้สิมีไข่หำเด้เนาะ
จ้าแค่ลง
สีแมนที่ผมก็
เออ
บ่รู้จักคือกัน
มีไข่หำล่ะ ไข่หำสองร่อน
แมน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 
อืม อืมแต่ตัวแม่บ่มี
อ่าโอ้ก็มีโดย
จักทุ่มจักย่ามมันคือจังเครื่องตากูดีแต่บัดฮอดเวลามันน้ำตาสิไหลเลยได้อบัด
ลุยเลย
เข้ามาดูเลยบ่
อ่าที่คุณไปไหนที่ตัว
โอ้
ดูขาวโ
ไปไหน
โอ้
พดขาวมือลุย
ร้อน คือลกได้ร้อนนี่แท้
ว้ายด้วยสร้างฝีมือเนาะ
อยู่บ้าน อันเขาเจ้าลุกอยู่บ้านเมียตะโอมอยู่ขอนแก่นเขาเจ้าผู้หนูเป็นกะละมังเขาเจ้าลุกไว้ครับ
แน่นอนแน่นอนซั่น ป๊าด
จ้าอ๋อคืออยู่กับเมียจ้ะ
กันดีไหมเมื่อวานนี่เราเมาเราว่ารถเสียว่าซั่นว่าไปมาส่งบ้านพาไปนำหารถแนวซั่นมาฮอดบ้านรถจอดเทะเลอยู่
อืม
เขา
บ้านบ่ได้ขี่มา
โอ้
เขาว่าเมีย
ปะ
งาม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 
เขาว่ามันสิลมสิแห้งหนาว.